คลิปนี้นะฮะคือคลิปอุปกรณ์ Vlog ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผมใช้ถ่าย Vlog นะฮะเรามาดูกันเลย อุปกรณ์ที่ผมใช้ถ่าย Vlog ปัจจุบันนี้ตัว body กล้อง จะมีอยู่ สอง ตัว จริงๆ มีอยู่ สาม ตัว อันแรกจะเป็นกล้อง full frame คือ Sony เอ เซเว่น Mark โฟร์ นะฮะ และตัวที่ สอง ก็จะเป็น เอ เซเว่น เอส Mark ทรี ก็คือตัวที่กำลังอัดคอนเทนต์อยู่ตอนนี้ อีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็จะเป็น ดี เจ ไอ Action สอง ทำไมถึงใช้ body ทั้ง สอง ตัวนี้ เพราะว่า เอ เซเว่น Mark โฟร์ เนี่ยเป็นกล้อง full frame เวลาที่ใช้แล้วฮะ คุณภาพภาพที่ได้เนี่ยจะได้ไฟล์ระดับ สิบ บิตสอง ซึ่งเวลาผมถ่ายผมจะถ่ายเป็น S-Log สาม แล้วมาทำ color grading บางทีมันต้องดึงแสงลงดึงอะไรลงมันมีความยืดหยุ่น ผมก็เลยชอบใช้ Sony เอ เซเว่น Mark โฟร์ ตัวนี้ในการถ่าย และด้วยความที่ เอ เซเว่น Mark โฟร์ เนี่ยมันเป็นกล้องที่ครบเครื่องจัด ถ้าในกรณีที่ผมต้องถ่ายภาพนิ่งเนี่ย เอ เซเว่น Mark โฟร์ เนี่ยก็ support ภาพนิ่งได้ดีมาก เพราะว่ามันถ่ายได้ สามสิบสาม ล้าน มันก็เลยเป็นกล้องตัวแรก ๆ ที่ผมจะเลือกมาใช้ในการถ่าย Vlog ถ่ายคลิปเที่ยวอะไรพวกนี้ ส่วน เอ เซเว่น เอส Mark ทรี เนี่ยที่ผมใช้เพราะว่ามันสามารถจะถ่าย โฟร์ เค ห้าสิบ frame per sec ได้ ซึ่งมันจะได้ภาพที่ smooth มาก เพียงแต่ว่ามันต่างจาก เอ เซเว่น Mark โฟร์ นิดนึงตรงที่ว่าถ้าถ่ายภาพนิ่งเนี่ยมันจะทำได้ไม่เท่า เอ เซเว่น Mark โฟร์ เพราะว่าภาพนิ่งมันได้แค่ สิบสอง ล้าน แต่ Mark โฟร์ มันได้ สามสิบสาม ล้านเนี่ยก็คือมันใช้ถ่ายภาพนิ่งได้แบบดีมากอะเพราะงั้นถ้าคุยเรื่องการถ่าย Vlog เนี่ยผมก็จะใช้กล้อง full frame เป็น สอง ตัวนี้ กล้องทั้ง สอง ตัวถ่าย สิบ บิตสอง สอง ได้เหมือนกัน ถ่าย S-Log สาม ได้เหมือนกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัว ดี เจ ไอ Action สอง ทำไมผมถึงใช้ตัวนี้ หนึ่ง คุณภาพภาพดีมาก เวลาตัดต่อเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณภาพภาพไม่ต่างจากกล้องใหญ่ สอง ก็คือมันถ่ายเป็นโปรไฟล์แบบแฟลตได้คล้ายๆ Log แหละแต่มันไม่ได้ถึงกับ Log มันเป็นโปรไฟล์ที่เราสามารถมาดึงนู่นดึงนี่ต่อได้ มันมีโปรไฟล์แบบนี้ให้เราใช้ก็ถือว่าโอเคมาก แล้วก็ความเล็กความง่ายในการพกพาตัวไมค์เสียงโอเค ไมค์ built-in ถ้าอยู่ในระยะทำการของมันเสียงโอเคมาก สามารถจะใช้เป็นกล้องที่ถ่าย Vlog ได้ดีตัวหนึ่งเลย และอย่างหนึ่งที่ผมเลือกใช้กล้องทั้ง เอ เซเว่น Mark โฟร์ แล้วก็ ดี เจ ไอ Action สอง ก็คือว่า เอ เซเว่น Mark โฟร์ เนี่ยนะครับมันจะมีการสั่นที่เป็นแบบ Active เป็นการสั่นอิเล็กทรอนิกส์แต่ได้ภาพที่นุ่มมากทั้ง เอ เซเว่น Mark โฟร์ ทั้ง เอ เซเว่น เอส Mark ทรี และ ดี เจ ไอ Action เองเนี่ยก็มีการสั่นที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่นุ่มมากๆเหมือนกันเหมือนแบบลอยอยู่บน gimbal เลยกล้องทั้งสองตัวนี้การสั่นถือว่าดีมากเหมาะกับการถ่าย Vlog อันนี้เรื่องกล้องจบไปแล้ว เฉพาะกล้อง เอ เซเว่น Mark โฟร์ กับ เอ เซเว่น เอส Mark ทรี สองตัวนี้มันมาแต่ body ถ้าพูดถึงกล้อง สอง ตัวนี้ยังไงก็ต้องพูดถึงเลนส์ เลนส์ที่เหมาะสมกับการถ่าย Vlog ควรจะเป็นเลนส์แบบไหน ข้อที่ หนึ่ง มันต้องเป็นเลนส์มุมกว้าง ยิ่งกว้างก็ยิ่งถ่าย Vlog ง่าย ข้อที่ สอง ควรจะมีน้ำหนักเบา ซึ่งเลนส์ที่มันน้ำหนักเบาเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยถือถ่าย Vlog ได้ง่าย และย้อนกลับไปว่าทำไมเลนส์ต้องมีมุมกว้างมากๆ ผมจะมีอยู่ สอง เหตุผลนะฮะ เหตุผลที่ หนึ่ง คือเวลาที่เราเดินถือถ่ายแบบนี้แล้วพูดไปเนี่ยเลนส์มุมกว้างมากเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเล่าไปด้วย และคนก็เห็นบรรยากาศไปด้วย คือมันจบในช็อตเดียวครับ เวลาที่ถ่าย Vlog เนี่ยมันเข้าใจง่าย มันไม่ต้องมาถ่าย insert เพิ่มเนี่ยเดินไปแล้วก็เล่าไปคนก็เห็นบรรยากาศไป สบายๆ อันนี้คือเหตุผลแรกที่ต้องมุมกว้าง อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเวลาเราถ่าย Vlog ท่องเที่ยวเนี่ยบางทีเราต้องนั่งกินข้าวกันใช่ไหมฮะตั้งขาบนโต๊ะ แล้วโต๊ะเนี่ยมันไม่ได้ไกลได้มาก โต๊ะกินข้าวมันแค่นี้ เวลาเราตั้งขาบนโต๊ะเนี่ยแล้วเราก็พูดไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเลนส์มันไม่กว้างเนี่ยบางทีมัน crop เฉพาะแค่หน้าเราแค่นี้มันไม่เห็นบรรยากาศมันใกล้เกินไปนะครับมันก็เลยทำให้ไม่สะดวกเวลาที่เราจะตั้งขาแล้วก็นั่งเล่าอะไรบนโต๊ะอาหาร ตรงนี้ผมก็เลยแนะนำเลนส์มุมกว้างว่าเลนส์มุมกว้างจะช่วยให้ถ่าย Vlog ได้ง่าย ส่วนถ้า Vlog ใครต้องมีการ insert ก็อาจจะเป็นเลนส์ซูมก็จะช่วยให้ถ่าย Vlog ได้ง่ายที่สุด เพราะงั้นก็น่าจะมีเลนส์ช่วงประมาณ สามสิบห้า เพื่อจะได้เป็นช่วง crop เข้าไป เวลาที่เราจะพูดถึงอาหารพูดถึงช็อต insert อะไรต่างๆ เพราะงั้นเลนส์ที่ผมใช้ถ่าย Vlog ณเวลานี้เนี่ยไล่กันเลยจากเลนส์ที่เหมาะสมที่สุดในการถ่าย Vlog เลนส์ตัวแรก Sony เอฟ อี พี แซด สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ จี เลนส์ตัวนี้เหมาะกับการถ่าย Vlog เพราะว่าครอบคลุมความกว้างช่วง สิบหก แล้วก็สามารถจะซูมได้ไปถึงช่วง wide normal ก็คือช่วง สามสิบห้า สิบหก ใช้เดินถือถ่ายได้สบายๆ ตั้งบนขาตั้งกล้องแล้วตั้งบนโต๊ะนะฮะ ถ่ายตัวเราได้สบายๆ แล้วก็ช่วง สามสิบห้า ก็ใช้ถ่าย close up เข้าไปที่อาหาร หรือว่าที่ object ที่เราอยากจะเล่า อันนี้มันถือว่าครบมาก F กว้างสุดที่ เอฟ สี่ ไม่ได้เป็นปัญหาการถ่าย Vlog ถือว่าโอเค เพราะว่าเราอยากจะเก็บบรรยากาศให้ค่อนข้างที่มีความชัดลึกประมาณหนึ่งอยู่แล้ว กว้างสุดที่ เอฟ สี่ ก็เลยไม่ใช่เป็นประเด็นมาก และก็ที่สำคัญเลนส์ตัวนี้น้ำหนักเบามาก เวลาถือถ่าย Vlog มันจะทำให้เราถือได้นานๆ สบายๆ ไม่เป็นภาระ ติดกับตัวกล้อง เอ เซเว่น เอส Mark ทรี หรือติดกับกล้อง เอ เซเว่น Mark โฟร์ ทำได้ถือถ่ายได้สบายๆเลย ครึ่งวันก็ไม่มีปัญหา อันนี้ผมไปใช้ถ่ายมาแล้ว เป็นเลนส์ที่เหมาะกับการถ่าย Vlog อันดับที่ หนึ่ง รวมทั้งช่วงความกว้างที่ สิบหก ถ้าเราเปิดกันสั่นแบบ Active เนี่ย มันจะ crop เข้าไปเหมือนเราได้ช่วงระยะเลนส์อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด แหละ ก็ถือว่ากว้างอยู่ดีในการถ่าย Vlog กว้างสุดที่ สิบหก เนี่ยเลยเป็นอะไรที่เรียกว่าเหมาะสมมาก โดยสรุปเลนส์ เอฟ อี พี แซด สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ จี ตัวนี้เป็นเลนส์อันดับหนึ่งสำหรับผมนะที่เหมาะแก่การถ่าย Vlog ด้วยเหตุผลที่เล่ามาทั้งหมด แต่เลนส์ Vlog ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเดียว ก็ยังมีอีกตัวหนึ่ง อันนี้นะฮะจะเป็นเลนส์ที่เก่ากว่าไอตัว เอฟ อี พี แซด สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ จี นั่นก็คือ เอฟ อี สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ แซด เอ ตัวเลนส์ ZEISS เลนส์ตัวนี้ถ้าใครมีอยู่แล้วคุณสามารถจะใช้ถ่าย Vlog ได้ เพียงแต่ว่ามันก็จะไม่ดีเท่าไอตัว สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ จี เมื่อกี้ เพราะว่าเรื่องหลักๆเลยคือน้ำหนัก น้ำหนักมันจะมากกว่า สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ จี ที่เหลือฟีเจอร์อะไรคล้ายคลึงกัน เป็นหนึ่งในเลนส์ที่ผมเคยใช้ในการถ่าย Vlog แล้วก็เป็นเลนส์ที่ผมใช้ถ่าย Vlog ฉิมเล ซึ่ง Vlog ฉิมเลเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก่อนที่จะมีไอ้เลนส์ สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ จี ตัวนี้ ตอนนั้นไม่มีก็เลยใช้ตัวนี้ สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ แซด เอ ไปก่อน ก็ยอมรับว่ามีน้ำหนักประมาณนึงอะแต่มันก็ยังดีกว่าที่จะไปใช้ตัว เอฟ สองจุดแปด จี เอ็ม ตัวนั้นหนักกับการถ่าย Vlog ทั้งวันเงี้ยไม่น่าไหว ก็เลยมาใช้ตัวนี้ อันนี้อันดับที่สอง ถัดไปอันดับที่สาม เอฟ อี สิบสี่ เอฟ หนึ่งจุดแปด จี เอ็ม เป็นเลนส์ถ่าย Vlog ที่ดีมากๆ เผลอๆเนี่ยนะที่มุมกว้างเนี่ยผมบอกเลยว่ามันดีมากกว่าไอตัว สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ จี ด้วยซ้ำเพราะว่ามันกว้างระดับ สิบสี่ พอ สิบสี่ เนี่ยเปิดกันสั่น Active เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะได้ระยะเท่ากับประมาณ สิบห้า เกือบเกือบสิบหกอะเท่ากับว่าผมได้ความกว้างประมาณ สิบหก ได้โดยไม่โดน crop ทั้งที่เปิดกันสั่น Active เพราะงั้นไอ้เลนส์ตัว สิบสี่ จี เอ็ม เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้ถือว่าเป็นเลนส์ถ่าย Vlog ที่ดีมากตัวหนึ่งนะฮะเพียงแต่ว่าฟีเจอร์ที่มันยังขาดก็คือมันถ่ายแบบช็อต close up เข้าไปไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเลนส์ fix อะครับ แต่ข้อดีที่มาทดแทนอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันได้ เอฟ หนึ่งจุดแปด เพราะงั้นเวลาที่เราถ่าย Vlog ในที่มืดเวลากลางคืนอะไรพวกนี้เราไม่ต้องดัน ไอ เอส โอ เยอะ มันก็สามารถจะ support ตรงนั้นได้ นี่เป็นข้อดีข้อหนึ่งเลยที่ดีมากๆ ส่วนน้ำหนักถือว่าเป็นเลนส์ที่น้ำหนักเบา โอเค มันไม่ได้เบาเท่ากับไอตัว สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ จี ตัวนี้หรอก มันหนักกว่านิดนึงในความรู้สึกนะ แต่มันไปไม่ถึง น้ำหนักของตัว สิบหก สามสิบห้า เอามาเทียบกับ สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ แซด เอ ยังไง สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ แซด เอ ก็หนักกว่า เพราะงั้นเวลาในการใช้งานเนี่ย ไอตัว สิบสี่ เอฟ หนึ่งจุดแปด จี เนี่ย เลยน่าจะเป็น choice ที่ผมเลือกมากกว่า ถ้าสมมุติผมต้องมาเลือกระหว่าง สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ แซด เอ นะ กับ สิบสี่ จี เอ็ม เนี่ย เมื่อกี้ผมบอกว่า สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ แซด เอ เป็นอันดับสองถูกไหม อันดับสอง เพราะว่ามันถ่ายได้หลากหลายกว่า แต่ว่าถ้าเกิดจะพูดถึงแค่มุมที่จะใช้นะฮะ เวลาที่เดินถ่ายหรือตั้งกล้องบนโต๊ะถ่ายเนี่ย อันดับสองของผมอ่ะจะเป็นตัว สิบสี่ เอฟ หนึ่งจุดแปด จี เอ็ม ตัวนี้ เนื่องด้วยน้ำหนักเบา แล้วก็มุมที่มันกว้างมาก เพียงแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้ก็คือหน้าเลนส์เนี่ยมันใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้ หน้าเลนส์มันโค้งๆแบบนี้สำหรับคนที่มีความกังวลนะครับว่าเฮ้ยเลนส์จะลุยแล้วจะกลัวหน้าเลนส์จะไปกระทงกระแทกอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่สบายใจ แต่ส่วนตัวผมผมก็ใช้ไปของมันเป็นของใช้อะใช้ไปเถอะ เพียงแต่ว่าถ้าใครจะไปใส่ variable เอ็น ดี filter เนี่ยมันก็ใส่ไม่ได้ มันอาจจะต้องใช้ไอ้ตัวไฮดะแล้วไปใส่ที่ตูดเลนส์ตรงเนี้ยนะ ประมาณนั้น อันนี้คือผมยกให้เป็นเลนส์ถ่าย Vlog อันดับสองของผม ถ้าไม่นับว่า สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ แซด เอ มันซูม สามสิบห้า ได้ แต่คุณก็คงจะสงสัยอ่ะถ้าพี่เลือกได้พี่จะเลือกตัวไหนเอามันออกไปถ่ายเนี่ย ผมเลือกตัวนี้แล้วกัน สิบสี่ เอฟ หนึ่งจุดแปด จี เอ็ม ผมจะเลือกมันไป แทนที่ผมจะเลือก สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ แซด เอ เนื่องด้วยน้ำหนักคือประเด็น แล้วก็ผมได้สิ่งที่ทดแทนมาที่มันซูมไม่ได้ สามสิบห้า ก็คือความกว้างที่กว้างเป็นพิเศษ โอเค ย้ายไป ตัว แซด เอ ผมเอาออกจาก list เลนส์ถ่าย Vlog แล้วกันนะ ด้วยเหตุผลว่ามันมี สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ จี อยู่แล้วนะ เวลานี้ในตลาดมีอยู่ ผมก็เลยขอเอาตัว แซด เอ ออกไป เราคุยกันแค่การถ่าย Vlog นี่เนาะ เลนส์ตัวถัดไปที่เหมาะแก่การถ่าย Vlog เอฟ อี ยี่สิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด จี เป็นเลนส์อีกตัวหนึ่งที่เหมาะกับการถ่าย Vlog แต่ว่าเป็น Vlog ถ่ายคนเดียวนะ เพราะว่าที่ช่วง ยี่สิบ เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้กว้างมาก ถ้าคุณเดินถือถ่ายคนเดียวแล้วพูดคนเดียวอ่ะก็โอเคได้ แต่ถ้าเกิดคุณถือถ่ายกันแล้วพูดกันสองคนอย่างเงี้ย ผมว่ามันแน่นเฟรมไปมากก็ไม่ work เพราะงั้นกรณีที่คุณจะใช้ไอ้ตัว ยี่สิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด จี เนี่ยก็คือการถ่าย Vlog แบบคนเดียว ข้อดีของมันก็คือน้ำหนักอีกแล้ว แต่ว่า ยี่สิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด จี ก็ยังมีน้ำหนักที่หนักกว่า เอฟ อี พี แซด สิบห หก สามห้า เอฟ สี่ จี อย่างรู้สึกได้ แต่ก็ไม่ได้หนักเท่ากับไอตัว สิบหก สามห้า เอฟ สี่ แซด เอ นะครับอ่ะเลนส์ตัวนี้ผมยกให้เป็นอันดับที่ สาม ถ้าเกิดจะใช้ถ่าย Vlog เพราะว่าด้วยความกว้างของมันเนี่ยมันจะถือถ่ายพูดคนเดียวอะไรเงี้ยก็ทำได้ ตั้งบนโต๊ะก็ทำได้ครอบคลุมนะฮะตั้งบนโต๊ะนี่เอ่อด้วยความไกลของโต๊ะเนี่ยมันสามารถจะนั่งพูดกันได้ สอง คนเลยทีเดียว ตัวนี้ก็เป็นเลนส์อีกตัวหนึ่งที่เหมาะแก่การถ่าย Vlog แต่ว่าก็ต้องดูกันไปว่าข้อจำกัดของมันเนี่ยก็คือมัน fix อยู่ช่วง ยี่สิบ นะครับ น้ำหนักได้ผ่านอันดับ สาม แล้วกัน โอเค เพราะงั้นผมสรุปได้ว่าเลนส์ทั้ง สาม ตัวนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บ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 ไล่มาเลยนะฮะ ตั้งแต่ เอฟ อี พี แซด สิบหก สามห้า เอฟ สี่ จี เลนส์ถ่าย Vlog อันดับ สอง เอฟ อี สิบสี่ เอฟ หนึ่งจุดแปด จี เอ็ม เป็นอันดับ สอง ของการถ่าย Vlog และอันดับ สาม ของการถ่าย Vlog คือ เอฟ อี ยี่สิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด G เป็นอันดับ สาม ของการถ่าย Vlog นะสำหรับผมนะ ผมให้เลนส์สามตัวนี้ตามลำดับตามนี้เลย เรื่องเลนส์จบไปแล้ว ถัดไปเรื่องที่สำคัญไม่ต่างจากเรื่องงานภาพก็คืองานเสียง ผมใช้ไมค์อะไร ไมค์ที่ผมใช้ถ่าย Vlog เนี่ยจะเป็นไมค์ shotgun ตัวนี้ฮะ Sony อี ซี เอ็ม บี วัน เอ็ม เป็นไมค์ shotgun ดิจิตอลข้อดีของมันก็คือ หนึ่ง เสียงดี สอง ไม่ต้องใส่ถ่าน ไม่ต้องกลัวแบตจะหมด สาม ไม่ต้องเสียบสาย ไม่ต้องกลัวสายช็อต เสียบเข้าหัว เอ็ม ไอ Shoe บนกล้องเสียงเข้าเลย เป็นเสียงดิจิตอลไม่ต้อง convert จากอนาล็อกให้กลายเป็นดิจิตอลด้วยดิจิตอลเลยลงบันทึกเข้าไปในไฟล์เลย ก็ไม่เสียคุณภาพ เป็นไมค์ที่ดีมาก มัน support อะไรได้บ้าง มีฟีเจอร์ที่ใช้ในการถ่าย Vlog ที่เด่นๆเลยนะฮะ ก็คือการปรับรูปแบบการรับเสียงได้ ปกติเวลาถ่าย Vlog ผมจะปรับอยู่ที่ Super Directional ก็คืออันบนนะครับ ก็คือพุ่งออกไปข้างหน้า แค่นั้นซ้ายขวาหลังเสียงเข้าน้อยมาก แต่เวลาที่ผมถือกล้องอยู่เงี้ยแล้วผมก็ถ่าย subject แล้วผมก็บรรยาย ถ้าสมมุติว่าคุณเลือกโหมด Super Directional เนี่ยเสียงคุณจะไม่เข้า หรือจะเข้าเป็นแบบเสียงอื้ออื้ออู้อู้พูดจากด้านหลังมันแทบจะไม่เข้าเลย วิธีการก็คือผมก็จะตบมาที่โหมด Omnidirectional ที่เป็นรับเสียงรอบๆด้าน แล้วก็พูดอัดเข้าไปในหัวมันจากหลังกล้องคุณนึกภาพนะ ผมพูดอัดเข้าไปในหัวตรงเนี้ยมันอยู่อย่างนี้ฮะผมก็พูดอัดเข้าไปอย่างเงี้ยปุ๊บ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 เงี้ยเสียงมันเข้าแล้วก็ชัดเจนด้วย เท่ากับว่ามันเป็นไมค์ที่ผมสามารถจะพูดหน้ากล้องก็ได้ พูดหลังกล้องก็ได้ แค่ control ตรงนี้เท่านั้นเอง Sony อี ซี เอ็ม บี วัน เอ็ม เป็นไมค์ตัวที่ผมใช้ในการถ่าย Vlog และมัน work มาก นอกจากนั้นบางคนก็อาจจะชอบฟีเจอร์ที่มันสามารถจะตัดเสียง noise ได้นะฮะ มันมี noise cancelling แต่ว่าส่วนตัวผมผมไม่ได้ชอบฟีเจอร์ noise cancelling เพราะว่าเสียงมันจะดูแบบเหมือนอยู่ในท่อบ้างในบางทีนะฮะ ขอแบบ noise ไปเลยแต่ไม่ไม่ต้องตัดอะไรเลยดีกว่า จะมี noise มีอะไรก็ช่างมันยังไงเสียงก็ฟังได้ครบมิติมากกว่า จบไป อันนี้คือไมค์ shotgun ตัวแรกที่ผมเลือกใช้ ไมค์อีกตัวหนึ่งที่ผมเลือกใช้ในการถ่าย Vlog ก็คือ Rode Wireless Go สอง เป็นไมค์ที่สะดวกสบายเวลาถ่าย Vlog เพราะว่าถ้าเราติดไปที่คอใช่ไหมไม่ว่าเราจะไปพูดหลังกล้อง หรือเราจะไปพูดหน้ากล้องเสียงมันก็เข้า แล้วกรณีว่าผมไปถ่าย Vlog เนี่ยผมมักจะไปกัน สองคนไม่ไปกับแม่ก็ไปกับพี่ก้าวอะไรเงี้ยถ่าย สองคนก็ติดไมค์เอาไว้ wireless เลย ไปอยู่ตรงไหนก็พูดได้หันหลังพูดเสียงก็เข้าหันหน้าพูดก็เข้า คือมันสะดวกครับ มันเป็นเรื่องที่ทำให้เรา make sure ว่าเสียงเข้าแน่นอน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในมุมไหน ถ้าผมรู้ว่าการไปถ่ายเนี่ยมันมีโอกาสที่เขาต้องเดินอยู่หน้าผมอะหันหลังพูดเนี่ยไม่ใช่หันหน้ามาที่กล้องเงี้ยมันมีโอกาสแบบนั้น หรือเขาต้องหันหลังไปทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมต้องถ่ายเขาจากด้านหลังอะไรเงี้ยอย่างคลิปเที่ยวญี่ปุ่น ผมว่าไอ้แบบเนี้ยมีประโยชน์ ผมก็จะใช้เป็นไมค์ wireless เพราะว่าถ้าเป็นไมค์ shotgun เนี่ยบางทีมันต้องเดินเข้าไปเพื่อถ่ายหน้าเขาอย่างเดียวอะบางทีเขาไปกดตู้อย่างเงี้ยเขาก็พูดพูดพูดไปใช่ไหมกดตู้เสียงมันต้องเข้าได้ไมค์ wireless แบบนี้เหมาะกว่า ผมก็จะใช้เป็น Rode Wireless Go สองนะครับหรือไม่ถ้าเป็นยี่ห้อ Saramonic ก็จะเป็น Blink เก้าร้อยอ่ะมันก็ได้ สอง ยี่ห้อนี่เรื่องไมค์จบไปไมค์เสร็จแล้วขาตั้งไหม ขาตั้งสำหรับการถ่าย Vlog เนี่ยตัวหลักที่ผมใช้เนี่ยคือ Joby สาม เค Pro Kit ตัวนี้เคยทำรีวิวไว้แล้วด้วย เป็นขาตั้งที่เหมาะสมในการถ่าย Vlog มาก เพราะว่ามันสามารถจะเปลี่ยนแปลงรูปร่าง แล้วก็เวลาตั้งมันตั้งสูงได้ไงคือขาตั้งเล็ก ๆ แบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะกางขาให้มันแบบว่ากว้างเพื่อให้มัน balance แล้วโอกาสล้มเนี่ยน้อย แต่ว่าเวลาที่ใช้งานจริงเนี่ยมันกว้างแบบนี้มันทำให้เตี้ยเกินไป ผมก็เลยต้องแบบเออขอเสี่ยงหน่อยได้เว้ยผมยอมรับได้ ผมตั้งขาขึ้นมาสูงๆแบบนี้เอาให้ฐานเนี่ยไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็คอยดูกล้องอยู่แล้วด้วย มันจะสูงระดับสายตาผมพอดี ซึ่งเหมาะมากกับการถ่าย Vlog อันนี้คือตั้งบนโต๊ะแล้วก็ถ่าย หรือผมจะบีบแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ทำเป็นก้านแล้วก็ถือถ่ายแบบนี้ก็ work อยู่เหมือนกัน อันนี้ขาตั้ง Joby สาม เค Pro Kit ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ในการถ่าย Vlog หรืออีกขาหนึ่งนะครับจะเรียกขาได้ไหมมันคือ gimbal gimbal Zhiyun Crane เอ็ม สาม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะสมที่จะใช้ในการถ่าย Vlog สมมุติว่าคุณไม่อยากจะเปิดกันสั่น active ไม่อยากจะให้ภาพโดน crop เลย แล้วไม่อยากใช้กันสั่นอิเล็กทรอนิกส์คุณบอกว่าเฮ้ยกันสั่นอิเล็กทรอนิกส์ฉันไม่ชอบบางทีมันดึงภาพมันมีเวียนหัวมั่งอะไรเงี้ยหรือมันต้องคุม speed shutter ฉันอยากใช้ speed shutter ที่ตามมาตรฐานเลยถ่าย โฟร์ เค ยี่สิบห้า เฟรมก็ใช้ speed shutter หนึ่งต่อห้าสิบ อยากใช้ speed shutter หนึ่งต่อห้าสิบเนี่ยแหละไม่อยากเร่งมากไปกว่านั้น การใช้ gimbal Zhiyun Crane เอ็ม สาม ก็เป็นคำตอบ ผมเองก็ใช้อยู่บ้าง Zhiyun Crane เอ็ม สาม ใช้ทั้งแบบเดินถ่าย ใช้ทั้งแบบตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะเนี่ย gimbal เลยผมก็ถ่ายกินข้าวอะไรเงี้ยก็ได้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆนะครับก็เป็นอุปกรณ์ของปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผมสลับใช้กันระหว่างไอตัว Joby กับไอตัว gimbal Zhiyun Crane เอ็ม สาม แล้วก็หากคุณใช้ ดี เจ ไอ Action คุณก็จะได้ไอหัวใช้ติดไอขาตั้งมาใช่ไหมขาตั้งอีกตัวหนึ่งที่เหมาะกับ ดี เจ ไอ Action เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เล็กเบาลง นั่นก็คือตัว Joby Podzilla เนี่ยผมก็จะขันแบบนี้เข้าขันหัวล็อกของ ดี เจ ไอ Action สอง เข้าใช่ไหมครับปั๊บ ติดเข้าไปอย่างนี้ จบเลย แบบนี้นี่ก็เป็นขาตั้งสำหรับ ดี เจ ไอ Action ที่ผมว่า work นะ Joby Podzilla มันเบาและพกง่าย จบเรียบร้อยเรื่องขาตั้ง ทีนี้อุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งเรียกว่า nice to have ถ้ามีก็ดี ตัวนี้ครับ Variable เอ็น ดี Filter เอช แอนด์ วาย Levering ในกรณีที่คุณไปถ่าย Vlog กลางแจ้ง แล้วคุณก็ไม่อยากจะดัน F มากจนเกินไป ไม่อยากจะดัน Speed Shutter หนักหน่วงจนเกินไป การใช้ Variable เอ็น ดี Filter ตัวนี้ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น คุณจะได้ภาพของงาน Vlog ที่ดีขึ้นเยอะ เพราะว่าบางทีเนี่ยดันค่า F สูงมากๆเนี่ยถ้าเซ็นเซอร์คุณสกปรกเนี่ยบอกเลยเห็นฝุ่นบนเซ็นเซอร์ ถ้าใช้ถ่าย Vlog ผมอยากใช้ที่ เอฟ สี่ Variable เอ็น ดี Filter ตัวนี้ช่วยให้งานถ่าย Vlog ของคุณเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น เห็นไหม เนี่ย ปรับความมืดได้เลย ถ้าคุณไปอยู่ในที่ที่มืดมากๆเนี่ยคุณก็ปรับไปเลยเนี่ยเกือบจะ max เลยก็ได้ เกือบจะ max เลยนี่แต่อย่าปรับ max สุดนะ เดี๋ยวมันมี X cross นะ ปรับเกือบจะ max มันจะได้ความมืดประมาณหนึ่งเวลาที่คุณถ่ายกลางแจ้งอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยมันช่วยให้คุณไม่ต้องปรับค่า F สูงมาก และก็หมายถึงไม่ต้องไปดัน speed shutter เกินกว่าหนึ่งต่อห้าสิบ คุณจะไม่ต้องเสียเรื่องของ motion blur พวกนี้ไปนะฮะ มันจะทำให้งานคุณดีขึ้นเยอะ เป็น nice to have นะครับ แต่ว่าคนที่เริ่มสนใจว่า Vlog ฉันน่าจะสวยขึ้นได้มากกว่านี้อีก การใช้ variable เอ็น ดี filter เอช แอนด์ วาย lowering ตัวนี้ถือว่าเป็นคำตอบ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่ตลอด และตัวสุดท้ายที่ควรจะมีแบตสำรอง คุณควรจะมีฮะ ถ้าคุณไปถ่าย Vlog ยาวๆ ครึ่งวันทั้งวัน คุณควรจะมีแบตสำรองเพื่อความอุ่นใจ โอเค ถ้าผมไปถ่ายครึ่งวันน่ะจริง ๆ แบตก้อนเดียวที่อยู่ในกล้องเนี่ยพอ แต่ผมจะรู้สึกไม่สบายใจเลย ผมรู้สึกว่าผมไม่กล้าลากช็อตยาวในบางช็อต กลัวแบตหมด เดี๋ยวแบตไม่พอใช้ ไม่มีความสุข แต่ถ้าคุณมีแบตสำรองแบบนี้ คุณอยากลากช็อตยาว คุณรู้ว่าจะเกิด moment อะไรขึ้น คุณต้องลากช็อตยาว คุณลากไปเลย สบาย เพราะคุณมีแบตสำรองไง แต่แบตสำรองสำหรับการถ่ายวิดีโอผมก็แนะนำว่าซื้อแบตแท้เถอะ เพราะว่าถ้าเป็นแบตเทียบบางทีมันมีปัญหากับ indicator ในกล้อง คือกล้องมันจับไม่ได้ว่าพลังงานในแบตเหลืออีกเท่าไหร่ แล้วอยู่ๆมันจะดับมันก็ดับไปเลย บางทีไฟล์มันเสีย เพราะงั้นในกรณีการถ่ายวิดีโอเนี่ยผมแนะนำว่าใช้แบตแท้ไปซื้อเหอะนะ ไป Sony Store ไปซื้อแบตแท้ซะ เอาไว้ใช้ ถามว่าผมมีแบตสำรองกี่ตัวเวลาที่ไปถ่าย Vlog ถ้า หนึ่ง วัน ผมจะมีแบตสำรอง สอง ตัว ไม่รวมแบตในกล้องนะฮะ ถ้าว่าทั้งหมดผมใช้แบตอยู่ สาม ก้อน คือแบตที่อยู่ในกล้อง หนึ่ง ก้อน และแบตสำรองอีก สอง ก้อน มันจะทำให้ผมสบายใจมากในการถ่าย Vlog เต็มวัน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าแบบไปถ่ายเที่ยวต่างประเทศเนี่ยบางทีมันมากกว่าเต็มวัน บางทีมันต้องถ่ายกลางคืนถ่ายอะไรต่อไปยาวๆด้วย ผมจำเป็นต้องมีแบตสำรองเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ก้อน อย่างตอนไปญี่ปุ่นเนี่ยผมจะมีแบตสำรองทั้งหมด สี่ ก้อน พกแบบนี้ไปเลยเพื่อความสบายใจ ใช้จริงๆอ่ะใช้ไปถึงก้อนที่ สาม นิดๆก้อนที่ สี่ ไม่เคยได้ใช้ แต่มีก้อนที่ สี่ เพื่อจะได้สบายใจเวลาถ่ายด้วยก้อนที่ สาม ว่าอยากลากช็อตลากเลยไม่ต้องห่วงอ่ะมันเป็นความสบายใจในการถ่ายวิดีโอ Vlog ของผม จบเรียบร้อย นี่คืออุปกรณ์ที่ผมใช้ถ่าย Vlog ในปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้สามารถสนับสนุนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟทูโก ดอท คอม สแลชช็อป หรือใครสะดวก Shopee Lazada ก็ search ชื่อร้าน I Love to Go เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ